นี่ก็ ดู การใส่ตรงเนี้ย การใส่ไอ้ ลิงก์ YouTube เนี่ยไอ้ YouTube ที่ว่าเอามาใส่ด้านข้างเนี่ยครับ ว่าเราจะใส่ยังไง ก่อนอื่นก็เข้าไปที่หน้าจัดการเหมือนเดิมนะครับ แล้วเข้าไปที่ รูปแบบนะครับ จากนั้นก็เพิ่ม กดคำว่าเพิ่มแกนเกรดนะครับ เพิ่มปุ๊บนะครับ เลื่อนลงมาเลื่อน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 ลงมาหาคำว่าอ่า เอช ที เอ็ม แอล slash javascript นะครับแล้วกด หน้าต่างนี้ไว้ ปึ๊บก็จะมีนี้อันนี้ จากนั้นเราก็ไปหาลิงก์ YouTube มา เข้าไปที่ YouTube นะครับ สมมติว่าผมอยากได้เพลงตัวเนี้ย เพลงไม่บอกเธอผมก็คลิกเข้าไป เดี๋ยวไหม ฟังบ่อยละ จากนั้นก็กดคำว่าแบ่งปันตรงนี้ แล้วก็กดคำว่าฝังนะครับ จากนั้นเลือกตรงนี้เลือกขนาดนะครับหรือใครจะมากำหนดเองตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับ ผมจะก๊อปไปก่อน ก๊อปตรงนี้ไป คลิกขวาแล้วก็ copy จากนั้น ตรงนี้เมื่อกี้นะครับ JavaScript แล้วก็วางลงไป ส่วนตัวนี้เราสามารถที่จะปรับแต่งได้นี่ก็คือความความยาวนะครับ นี่ก็คือความสูงของ ขนาดหน้าต่างมันครับ ตัวนี้เราจะใส่ชื่อไม่ใส่ชื่อก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราจะใส่ชื่อก็ ไม่บอกคืออ่ากันนี้ก็แล้วแต่ ก็ copy มา เดี๋ยวเอาอยากจะพิมพ์ก็พิมพ์เลยนะครับ อ่าเพลงไม่บอกเธอเพลง เพลงไม่บอกเธอจากนั้นกดคำว่าบันทึกนะครับ อ่าอยู่นี้ใช่ไหมครับ อันนี้เราสามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงว่าให้อันไหนอยู่ล่างไหนอยู่บนได้ครับสมมติว่าผมให้มันอยู่บน อ๋อไม่ใช่ ให้มันอยู่ ตรงนี้ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ แล้วก็กดบันทึก กดดูบล็อกนะครับ นี่ก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ส่วนขนาดที่ผมบอกไปนะครับ ก็แล้วแต่ที่ท่านที่จะปรับนะครับ เพราะว่าขนาดหน้าต่างของหน้าจอบล็อกของท่านก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนของผมจะอยู่ประมาณที่ อ่า คลิกแก้ไขตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมจะอยู่ประมาณนี้ สาม สามสาม สามสามศูนย์คูณความสูงที่ประมาณสักสามร้อยได้มั้ง อ่าสามร้อยกดบันทึกนะครับ มันก็จะรีเฟรชหน้าต่างขึ้นหนึ่งครั้ง เลื่อนดู อ่า มันก็จะพอดีกับไซส์ตรงนี้ของเรานะครับ อันนี้คือ ก็อันนี้ก็แล้วแต่หน้าต่างของท่านนะครับว่ามันใหญ่มันเล็ก ถ้ากดดูก็กดไปเลย อ่า ก็จะมีเพลงฟังนะครับ นี่ก็มีแค่นี้นะครับ